สวัสดีครับทุกคน และสำหรับ Creature of Sonaria ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครธีมแต่งสีกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช่แล้วครับผมในวันนี้ ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำการเล่นเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Koryser นะครับผมตัวละครบนบกโฟโตคานิ tier 3 นั่นเอง แล้วก็ในวันนี้นะครับผมเจ้าตัวละครตัวนี้ก็ได้แต่งสีให้เป็นทางด้านของเจ้า Soundwave จาก Transformer นะครับทุกคนนะโอ้โห เป็นยังไงล่ะนะครับทุกคนสำหรับเจ้า Soundwave นะซึ่งเจ้า Soundwave ในที่นี้นะครับผมก็คิดว่าน้องเขาเนี่ยที่เป็นคนแต่งสีนะครับผมเขาได้แต่งสีให้เป็นทางด้านของ Soundwave ในภาคฉบับการ์ตูนนั่นเองนะครับไม่ใช่ฉบับในหนังนะก็สังเกตได้เลยนะครับว่าตัวละครของมันเนี่ยจะมีสีฟ้าๆน้ำเงินแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นดวงตามั้งสีแดงๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือหน้าอกนะครับทุกคนนะเป็นไง Soundwave นะครับผมนะแต่จริงๆนะครับทุกคนผมพูดเลยนะครับว่าอีกมุมนึงนะครับมันก็ดูเป็นเจ้าโซนิกอยู่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะเลือกว่าเป็นตัวอะไรกันแล้วกันนะครับผมนะซึ่งในการแต่งสีครั้งนี้นะครับทุกคนก็แต่งสีโดยน้องพิรวิทย์นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการแต่งสีให้ผมในครั้งนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็ด้านของ stat ของเจ้าตัวละครตัวนี้ ทุกคนสามารถดูได้ทางขวามือตรงนี้เลยนะครับผมนะเป็นตัวละคร tier 3นะเลือด3,600 damage 285นะครับผมแล้วก็มีท่าชาร์จเอยท่า Beat Attack โอ้โห Beat Attack 5นะครับทุกคน Injury 2.5 เลยทีเดียวนะครับผมกับเพาะเหล็กแล้วก็กัดปีกหักอีกต่างหากนะครับผมมีท่าฆ่ามี Thorn Trap นะครับผมมี Area Water Restore ด้วยแล้วก็มีท่าจำด้วยนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะไปทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูนะครับว่าผมเนี่ยจะมีชีวิตรอดได้นานแค่ไหนกันเชียวนะครับผมสำหรับเจ้า Koryser Soundwave ตัวนี้นะครับ โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Koryser Soundwave นั่นเองนะครับทุกคนนะแต่ก็โอ้โหอย่างแรกเลยนะครับทุกคนกลางคืนอีกแล้วครับเนี่ยโอ้โห อะไรมันจะสักขนาดนี้วะเนี่ยกลางคืนตลอดเลยนะครับผมนะบรรยากาศก็เหมือนหมอกลงด้วยนะครับก็เป็นอาถรรพ์ของผมแหละนะครับผมที่เวลาเล่นเกมนี้ทีไรเนี่ยก็จะกลางคืนทุกทีเลยนะครับผมนะแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าเจ้า Koryser ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับผมเพราะทุกคนสังเกตไหมครับว่ามีพลังแฝง2แดงนะครับผมก็คือ damage นะครับบวก5กับน้ำหนักบวก5นะครับผมมาวันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะมาล่าเหยื่อกันแบบจัดเต็มแน่นอนนะซึ่งมาอย่างแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตมากินเนื้อ rib ตรงนี้กันก่อน ribeye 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 เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแว่วๆเอา stamina ก่อนนะครับจังหวะนี้นะเฮ้ยเป็นไงทุกคนดูการแต่งสีที่โคตรสวยเลยทุกคนนี่มีความโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างมากเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Soundwave ตัวนี้เป็นไงโอ้โหเท่ว่ะไหนลองกดซะเลยดีกว่าถ้างั้นดูซิเป็นยังไงนี่โอ้ เช้าพอดีครับทุกคนโคตรสวยโคตรเท่ว้า ดูแล้วมีพลังทุกคนเอ้ยจังหวะนี้ได้เหยื่อแล้วครับชาลุกอะไร600โอ้โห damage 600อะไร high god high god 300 300 <laughs> เก็บหมดครับจังหวะนี้เปิดประเดิมมาก็เก็บหมดเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรโหดอะโหดจัดนะครับผม damage แรงมากเลยนะครับแล้วก็ตัวอะไรมาวะเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะครับผมถอยก่อน โหโทนแท็บนะครับผมเราวางกับดักไว้ก่อนเฮ้ยตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะตัวนั้นนะผมจำชื่อไม่ได้โอ้โหแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะคิดว่าเราจะสู้ได้ป่ะทุกคนลองป่ะตอนนี้เลือดเรา 3,600 เองอะแต่ก็แอบน้อยอยู่นะ 3,600 อะเฮ้ยอันนี้เนื้อเราเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้เป็นคนเมื่อกี้ผมเป็นคนไปล่ามันเอามานี่ขอเนื้อคืน โอเคสวยงามเฮ้ยเดี๋ยวลองดูป่ะไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมดิเฮ้ยตัวอะไรโอ้ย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 เฮ้ยทำไมโคลาวิ่งไวจังวะเฮ้ย เมื่อกี้เหมือนโคลาอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนแต่โคลานี่วิ่งไวจัดอะแป๊บเดียวมาถึงนี่เลยอะทำไมมันไวจังอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย ทุกคน นี่โปรปะเนี่ย น่าจะเป็นแฮกเกอร์แน่เลยทุกคนแม่งวิ่งไวมากเลยเห็นปะ โครามันวิ่งไวขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าเขาอัพ stat Elder แบบใหม่มาทุกคนอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็มีให้เลือกเป็น Become Elder แล้วก็สามารถเลือก state ได้แล้วนะครับผมนะก็อาจจะเลือกเป็น speed มาก็ได้แต่แม่งโคตรไวอะไวจัดอะโอ้โหไอ้นี่ตามว่ะนี่ตามถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยไปไปไปถอยก่อนทางนี้ทางนี้ถอยก่อนถอยก่อนไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ปึ๊บโอ้โหกระโดดเลยเฮ้ยกระโดดกระโดดก่อนฟิวนี่แล้วก็กับดักครับผมนี่ตามมาไม่ทันอย่างแน่นอนผมบอกเลยแล้วข้างหน้าครับผมเหมือนกับว่าเราจะเห็นทางด้านของเจ้าตัวนี้โอ้โห เราน่าจะสู้ไม่ไหวนะรู้สึกว่าตัวนี้ tier 4 tier 5เปล่าวะชื่ออะไรแล้ววะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยทำไมจำชื่อไม่ได้หลายตัวเลยวะเนี่ยแต่ก็ผมก็คุ้นชื่อคุ้นตัวละครอยู่นะครับแต่ก็ยังจำชื่อแบบที่แน่นอนไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละชื่อแต่ละอย่างก็อ่านยากซะเหลือเกินเนาะตอนนี้นะครับผมภูมิภาคการอพยพก็อยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับอยู่ที่ป่าเรดวูดนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ข้างหน้าก็มีตัวนี้ใช่ไหมเรามาลองดูซิว่าเขาจะเป็นมิตรหรือเปล่าเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนอันตรายว่ะ แต่ว่า damage เรานะครับทุกคนผมบอกเลยว่าตอนนี้ damage 346 นะครับผมยังไม่ทำการกด buff ซึ่งถ้ากด buff เนี่ยผมว่าอาจจะแรงกว่านี้ก็เป็นไปได้เราลองดูบ้างทั้งนั้นอ่ะ ตัวนี้ไอตัวเนี่ยมันน่าจะตัวในน้ำนะลองปะลองกด Z ดูก่อน Z ครับจังหวะนี้ อย่าไปหยองอุ้ยข้างหลังมีลายควาซอกด้วยกด Z แล้วดมกลิ่นก่อนยังอยู่ปะวะ ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่า speed เราก็ค่อนข้างที่จะไวนะโอเคมาแล้วครับตอนนี้ aggressive แล้ว damage เท่าไหร่โอ้433คือมันไปแล้วว่ะ มันไม่อยู่แล้วโอ้โหพลาดเลยทุกคนอดเลยว่ะ เฮ้ยแต่นี่มันตามมาว่ะผมว่าไอ้นี่มันตามผมมาแน่นอน อ๋อนู่นมันนู่นแล้วโอ้โหมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เฮ้ยนั่นอะไรโอ้โหทุกคนนั่นมันอัพ stage แล้วนะครับผมโอ้โหโอเคได้เห็นมันอัพอย่างนี้ผมอัพด้วยดีกว่านะครับ Become Elder ปั๊บมาเลยครับจังหวะนี้ Powerful Elder นี่อัพแล้วครับผมแล้วก็ต้องรอด้วยนะครับผมต้องรอให้โต200ถึงมันจะอัพแบบนู้นได้นะครับผมไปก่อนดีกว่าตอนนี้เราน่าจะไม่พร้อมนะไปตรงนู้นดีกว่ารู้สึกว่าเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างโอ้โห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  ทุกคน ไอเอลมาโคครับผมข้างหน้า เอาแล้วไงจังหวะนี้กับไรควาซ็อกครับผม เอลมาโคหนึ่งหน่วยตรงนี้หนึ่งนอโอ้โหสีอย่างสวยอะสีนั่นนี่หว่าสีสตาร์เลนหรือเปล่าอันเนี้ยสีสวยดีนะครับผมนะโอ้โหสวัสดีเพื่อนว่าไงอันนี้ก็ไรควาซ็อกนะครับผมโอ้โหผมว่าเรามีโอกาสที่จะสู้มันได้นะเพราะว่าเรามีท่านี่ท่ากัดปีกหักแต่ก็มีก็จริงนะแต่ว่าเราก็เป็นตัวละครแค่ tier 3เองนะครับผมเลือดเราก็แค่ประมาณ 3,600 เองก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะโอเคลืมไปกินน้ำไม่ได้โอ้โห นี่เป็นไงเอลมาโคแม่งโคตรเท่อะอยู่ในแพ็คหรือเปล่าวะเข้าแพ็คด้วยได้ไหมเนี่ย มีแพ็คไหมเอ่ยโอ้โหตอนนี้ทุกคนแพ็คแต่ละแพ็คก็มีแพ็คแบบว่านะปราสาท2แพ็คเลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของปูด้วย เอาวะเอาวะเรามีกัดปีกหักแค่1เองอะเราไม่แรงพอแน่เลยอะเดี๋ยวว่าลองดูไหม ก่อนจะไปลองดูแต่ว่าจังหวะนี้ครับเราต้องกดขู่ก่อนครับกด Z เพื่อเป็นการขู่นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเราเข้าไป เรากัดแรง เราตีไวกว่าเราก็น่าจะมีโอกาสชนะมากกว่ามั้งนะไม่รู้สิแต่ผมว่า damage มันก็ต้องแรงแน่นอนอ่ะ เอาไงเอามาทุกคนเล่นของสูงไหมเล่นของใหญ่เล่น tier 5เลยเรา tier 3เองอ่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้โห300 300โอ้โห300อยู่ damage อยู่ขั้น300อยู่เอ้ยผมว่าได้นั่นน่ะ โอ้โหมีติด bleed ครับผมแน่นอน bleed บวก5เฮ้ยแอลมาโคมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้โห ดูจากลักษณะแล้วนะครับผมน่าจะแพ็คเดียวกันอย่างแน่นอนเลยนะครับแบบนี้นะเพราะฉะนั้นก็อันตรายเราสู้ไม่ไหวหรอกนะครับ2ตัวแบบนี้ tier 5 2ตัวอะไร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 เรียบร้อยโอ้โห มาจากไหนมาให้โดนขวิดก็เรียบร้อยครับผมเป็นไงตกเลยครับเมื่อกี้แล้วก็ยิงตัวละครตัวนี้มีท่า grab ด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าดีเลยฮ่านี่ไงหุยผมว่าแอบสู้ได้นะเนี่ยเมื่อกี้มีแววจะสู้ได้แต่มันมีเอลมาโคไงถ้างั้นเราปล่อยมันไปดีกว่าทุกคนนะให้มันมีชีวิตรอดต่อไปก็แล้วกันผมก็จะได้มีชีวิตรอดด้วยนะครับผมนะ <laughs> โอ้โห มาครับทุกคนขณะนี้ 12 นาฬิกาครับผมปูครับผมปู1ตัวกับไอ้เจ้าตัวนี้ นี่ไงผมเจอมันแล้วครับผมหลังจากที่เมื่อกี้นั้นเราได้ปล่อยมันไปนะครับผมนะรอบนี้เฮ้ยโอ้ยวิชาละลุกเออโอ้ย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 วิชาละลุกอยู่ เกือบไปนะครับผมดีนะเนี่ยผมกดหายใจไม่ใช่สิผมกดดมกลิ่นนั่นน่ะถ้าไม่กดดมกลิ่นนะเรียบร้อยแล้วนะครับตายไปแล้วเมื่อกี้มีชาลุกอยู่นะครับผมนะโอ้โห คือมันมา jump scare ผมแน่นอนอ่ะผมบอกเลยนะครับน่ากลัวจัดนะแล้วก็ตอนนี้โอ้โหกลางคืนอีกแล้วครับผมบรรยากาศกลางคืนเนี่ยผมบอกเลยว่าเราไม่ควรจะไปต่อสู้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็คือลบ damage ไป 5% นะครับผมเพราะเป็น night time ด้วยเนาะคือถ้าไม่ได้กด H เมื่อกี้นะครับผมคือซิมองเท่งแน่นอนอ่ะผมบอกเลยเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้มีปูใช่ไหมเราลองเข้าแพ็คปูไหมโอ้แพ็คปูเต็มอ่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวนี้ไง Holy Monstrum นี่ไงตัวนี้ไง ที่ผมจะไปตีบันเบิลตะเกีย <laughs> สรุปนะครับผมนะจากศัตรูกลายเป็นมิตรเฉยเลยนะครับจังหวะนี้นะ สวัสดีเพื่อนแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็นตัวหมาตัวนี้นะ ว่าไงโอเคเรามีพรรคพวกแล้วครับจังหวะนี้เฮ้ยระวังนะมีชารุเพื่อนชารุตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ระวังเพื่อน โอเคเนี่ยซ้ายมือมันกำลังจะมาเห็นไหมชารุมาแล้วมาแล้ว วางกับดักโอเค มันตามมาไม่ได้หรอกเพื่อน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 ผมว่าเพื่อนไม่รอดว่ะผมขู่ก่อนเพื่อความปลอดภัยเอาแล้วเพื่อนเพื่อนโดนกินแล้วน่ะเฮ้ยหรือมันไปทางปูวะ มันน่าจะไปทางปูนะ แต่ขออนุญาตบัฟก่อนเอาเพื่อนหายเฮ้ยเอาเพื่อนหายเฉย เฮ้ยระวังระวังระวังให้ดีโอเคตอนนี้แพ็คเราก็ยังมีเหมือนเดิมโอ้เพื่อนกลายเป็นโคราทอสว่ะเอาเรื่องจัด ดมกลิ่นก่อนไปแล้วมันไปแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะเอาชิบหายทุกคนตอนนี้ชารุกนะครับผมทำการกลบดินนะครับผมนะคุกโคลนเป็นที่เรียบร้อยทำให้เรานั้นน่าจะมองมันไม่เห็นแล้วนะครับตอนนี้นะ ตอนนี้ใครคำรามใครเลยแยะวะระวังนะเพื่อนระวังให้ดี ว่าไง ว่าไงฮัลโหล ตัวนี้นะผมจำชื่อไม่ได้สักทีแต่ว่าก็เห็นคนเล่นบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับฮัลโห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 ลสองโหลสวัสดีเพื่อนโอเคตอนนี้เราก็อยู่แบบนี้ไปก่อนแล้วกันเอาชิบหายแล้วตอนนี้บรรยากาศครับผมเข้าสู่ช่วง windstorm พอดีผมบอกเลยนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นชารุกได้แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหแม่งอันตรายจัดอะไปดีกว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีพรรคพวกเพิ่มแล้วครับผมเป็นทางด้านของฮูชิเคะแล้วก็โคราทอสเฮ้ยไฮกอดเสียงไฮกอดใช่ปะ โอ้มาแล้วครับผมนี่ไงเฮ้ย ไอ้นี่ตัวโคราเมื่อกี้เปล่าวะที่มันวิ่งไวๆอ่ะเฮ้ยผมคิดว่ามันไวแปลกๆนะเมื่อตะกี้หรือไม่มันก็อาจจะอัพไอ้นั่นเป็นที่ผมบอกคืออัพ stat เป็น speed มาก็เป็นไปได้นะแล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงกด X อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้มันวิ่งไวเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้เลยโอ้ยเอา โอ้ยไม่ทันดูโอ้ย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 โอ้ มาจากไหนวะพายุโอ้โห ตัวนี้นะครับผมก็บอกเลยว่ามองกลางคืนเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะโอ้โหไปซะแล้วนะครับแหมลอยมาสักไกลเชียวนะแล้วก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะเล่นสนุกตัวหนึ่งเลยนะดูจาก damage แล้วก็ลักษณะของตัวมันแล้วก็ skill ต่างๆเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าน่าจะขี้โกงในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ใครที่อยากจะลองเล่นดูก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้เลยนะครับผมนะเฮ้ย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 ตัวอะไรมาวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่นน่ะโนซูโรเมนครับทุกคนโนซูโรเมนมาวันนี้ก่อนจะปิดคลิปวันนี้ขอหน่อยละกัน เหยื่อก้อนใหญ่ tier 5โนซูโรเมนปะทะกับ tier 3ถึงแม้มันจะเป็นเด็กก็เหอะเราก็บุกครับผมบุกเพื่อน กัดมันกัดโนซูโรเมนเลยกัดมัน กัดมันเอ้ยเอาดิเพื่อนเพื่อนวิ่งผ่านนะเพื่อนนี่อาหารเพื่อนอาหารมันไปแล้วมานี่โนซูโรเมนครับถ้าตอนเด็กสู้ได้ตอนโตสู้ไม่ได้หรอกมาดิ เอ้ยกระโดดเอ้ยอุ้ย 300 300สวย188 188ได้อยู่มีปูมามีปูมา โอเคเรียบร้อย1ตัวครับจังหวะนี้โอ้ปูมาปูมาเฮ้ยโอเคโอเคได้แล้วตอนนี้ stage มาแล้วถอยก่อนถอยก่อนปูมานี่อันตรายจัดนะครับผมปูแดงปูแดงซะด้วยนี่โอ้โหติด Night Time นะครับ Frostbite แล้วก็ติด Fear อีกต่างหาก damage ลบ 50% น่ะอ๋อมันน่าจะใช้ Cos Fear นะครับเมื่อกี้โอเคพักก่อนโอ้โหเกือบไปนะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยนะครับผมอัปเดตใหม่ของทางตัวเกมนะครับผมก็คือระบบ Elder นั่นเองเราก็สามารถที่จะเลือกเส้นทางได้นะครับเมื่อกี้ก็คือมี3ทางใช่ไหมแล้วก็หลังจากเราโต200แล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะทำการเหมือนกับวิวัฒนาการหรือว่าอัปเกรดตัวละครเราได้นะครับทุกคนนะเนี่ยเราก็กดอย่างนี้ปุ๊บเหมือนกับเป็นการจุติอะทุกคนดูดิปุ๊บพอกดอย่างนี้แล้วนะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะพลังแฝงเนี่ยคือเป็นการอัพพลังอะนะครับพูดง่ายๆประมาณนี้ดีกว่าอัพพลังพลังแฝงก็มาครับจังหวะนี้แน่นอนครับอัพ damage อยู่แล้วมาเพิ่มขั้นครับผมจากบวก5กลายเป็นบวกเท่าไหร่โว้บวก7ครับทุกคนสุดจัดนะครับก็ถือว่า damage เราเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถเก็บ stage ได้อีกนะครับผมถึง stage 5เลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะเนาะเออไอ้ดาบัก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 โอ้โหไม่ทันว่าโอ้โหมันวิ่งผ่านหน้าไปเลยอ่ะนะครับ เสียดายเสียดายเสียดายแล้วก็ข้างหน้านี้ก็ปูตามมาอยู่นั่นแหละนะครับผมไปดีกว่าทุกคนวันนี้นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขออนุญาตไปเล่นต่อกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าหลังจากนี้คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวคงจะไปตามแพ็คตรงนี้แล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับเจ้า Koryser Soundwave ตัวนี้นะครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ